มรรคสังยุต ผูกที่11นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสาวัตถิยังวิหารติเจตวันเน อนาตเป็นเตกันสะอาลามเมตลังโกภะคะวะภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ พันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจจสุติโสตุจนาพุทธบุริสตังลาย จงจักฟังยังธรรมเทศนาดวงนี้ใสก็จักบังเกิดปัญญาและปฏิปทางันจอบประกอบไปโดยปารมี จักได้เทศนายังปาลากาลานียาวะฟังมาเติมแทงปัญญาปารมีเป็นบุญญาลาสีแก่ท่านสาธุจนาพุทธบริษัททั้งหลาย ตามพระบาทบาลีอากาสสูตรว่าเอวัมเมสุตังดังนี้เป็นต้นนั้นข้าตนจึงว่าอนันตะหากได้สดับรับฟังมา ในกาลสมัยครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าก็ประทับสำราญพระอิริยาบถในพระเจตวันมหาวิหาร อันเป็นอารามของนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐีเขตพระนครเมืองสาวัตถีที่นั้นพระพุทธเจ้า ก็ตั้งรัตเรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายวันดูลาภิกขุตั้งหลายดังนี้เมื่อนั้นภิกขุตั้งหลายก็รับคำตรัสพระตนแก้วก็เทศนาว่า ไสยถาปิภิกขเวอากาเสวิวิทาวโตดูราภิกขุตั้งหลายเพียบเหมือนดังลมมีหลายประการต่างๆนานา อันปัดไปในอากาศคือลมวันออกลมหมุนใต้ลมหมุนเหนือลมมีอยู่ละอองมีฝุ่นละออง ลมบ่มีฝุ่นละอองลมหลวงลมร้อนลมมันปัดมาเบาลมมันปัดมาแรงสันใดก็ดีเมื่อภิกขุจำเริญงอกงาม แห่งอริยมรรคอันเมองค์แปดประการหือมากหลายสติปัฏฐานทั้งสี่ก็ดีสัมมาปัฏฐานทั้งสี่ก็ดีอิทธิบาทสี่ก็ดี อินทริยะห้าก็ดีปละห้าก็ดี โพจังกะตังหกตังเจ็ดก็ดีก็ย่อมถึงความจำเริญบัวริสุนบริบุญสันนานเหมือนกันดีลีดูลาภิกขุทั้งหลายกันว่าภิกขุจำเริญ ปอกปุนไปบุญอริยมรรคมีองค์แปดประการหือมากหลายอันมีสติปัฏฐานสี่ก็ดีสัมมาปัฏฐานสี่ก็ดีอิทธิบาทสี่ก็ดีอินทริยะห้าก็ดี พละห้าก็ดีโพจังกาตังเจ็ดก็ดีย่อมถึงความจำเริญบัวละบวนสันใดแล้วคือภิกขุในพระศาสนานี้จำเริญสัมมาทิฏฐิความหันจอบ สัมมาสังกัปปะความขันเองจอบสัมมาวาจาเจรจาจอบสัมมากัมมันตะกระทำการงานจอบสัมมางาชีวะเลี้ยงชีวิตจอบสัมมาวายามะมีความเพียรจอบ สัมมาสติระนึกจอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้จอบอนาสไลวิเวกความสงัดวิลากะความคลายกำหนัดนิโรธะความดับอันน้อมไปใน การสละดูกลาภิกขุตั้งหลายเมื่อภิกขุตั้งหลายจำเริญหืองอกงามยังอาริยมรรคองค์แปดประการหือมากหลายสติปัฏฐานทั้งสี่ก็ดี สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ก็ดีอินทริยะห้าก็ดีพละห้าก็ดีโพจังกะเจ็ดก็ดีย่อมถึงความจำเริญ ดังนี้แต่ดีหลีเสียงเนื้อความในอากาศสูตรเพียงเท่านี้ก็มีแลลำดับแต่นี้จะได้สำแดงเทศนา ในเมกาสูตรที่หนึ่งสืบต่อไปความว่าในกาลสมัยครั้งหนึ่งนั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ในพระเจตวันมหาวิหาร อันเป็นอารามของนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐีเขตพระนครเมืองสาวัตถีพระพุทธเจ้าก็เรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาพร้อมเพียงกันแล้ว พระตนแก้วสัทธาก็เทศนาไสยถาปิภิกขเวกิมหานังปัจจิเมปาเสมาเสนะละตังละโจระรัง ละโจสะรังดังนี้ดูลาภิกขุตั้งหลายเพียบเหมือนฝูงผงทุเรียนปิวขึ้นไปใน ใต้ฤดูร้อนเมฆที่เกิดในการบ่ใจฤดู ก้อนใหญ่ย่อมยังฝุ่งยังฝนย่อมยังฝุ่งฝนทุลีนั้นหือหายไปใดสันใดภิกขุจำเริญงอกงามและพ่อปุณไพบุญยังอาลียามักองค์แปดประการหือมากหลาย ย่อมยังกุศลธรรมนา ลามกที่เกิดขึ้นแล้วเสมอเสื่อมสูญไปเสียงไปได้ก่อสนานเหมือนกันดีลีดูกลาภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อจำเริญงอกงามเพิ่มพูนนาริยมรรคองค์แปดประการหือมากหลายย่อมยังกุศลธรรมมันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้วได้เสื่อมสูญหายไปโดย เร็วดังลือคือภิกขุในพระศาสนานี้ย่อมจำเริญมรรคอริยมรรคอันมีองค์แปดประการธรรมทิฏฐิเป็นต้น มีสมาธิเป็นที่สุดอันนาสไลวิเวกวิลากานิโลทะน้อมไปในการสละดูลาภิกขุตั้งหลายภิกขุเมื่อจำเริญงอกงาม เพิ่มพูนนาริยามรรคองค์แปดประการฮือมากหลายย่อมยังกุศลธรรมมันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้วฮือเสื่อมสูญหายเสียงไปด้วยเร็วดังนี้ เสียงเนื้อความในเมฆสูตรที่หนึ่งเพียงเท่านี้ก็มีแลลำดับนี้จักได้เทศนาในเมฆสูตรอันที่สองสืบต่อไป ความว่าในกาลสมัยกาลครั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่พระเจตวันอารามมหาวิหาร อันเป็นอารามแห่งนายอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีปันตถาคตเจ้าก็เรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาพร้อมกันแล้ว พระตนแก้วสัทธาก็เทศนาวาไสยถาปิภิกขเวอุปปนังมหาเมฆังตะเมนังมหาวาโตดังนี้เป็นต้น ดูกลาภิกขุตั้งหลายเหมือนมหาเมฆบังเกิดขึ้นแล้วลมที่ปัดย่อมยังมหาเมฆนั้นหือหายสงบไปในระหว่างนั้นสันใด ภิกขุเมื่อจำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์8ประการนึมากหลายย่อมยังอกุศลธรรมมันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้วคือเสื่อมสูญหายไปในระหว่างนั้นก็สันนั้นเหมือนกันดีลี ดูกลาภิกขุตั้งหลายภิกขุจำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์8ประการมีมากหลายย่อมยังอกุศลธรรมมันลามกที่บังเกิดขึ้นแล้ว คือเสื่อมสูญหายไปในระหว่างนั้นเป็นดังลือคือว่าภิกขุในพระศาสนานี้ย่อมจำเริญมรรคมีองค์8ประการมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น มีสัมมาสมาธิเป็นที่สุดอนาสไลวิเวกวิลากานิโลทะน้อมไปในการสละดูกลาภิกขุตั้งหลายภิกขุเมื่อจำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์8ประการฮือมากหลาย ย่อมยังอกุศลธรรมมือหาย คือลามกที่บังเกิดคือหายคือขึ้นแล้วคือเสื่อมสูญหายเสียงไปในระหว่างนั้นดีหลีเสียงเนื้อความในพระสูตรที่สองเพียงเท่านี้ก่อนแล ลำดับนี้จังใดเทศนาในนาวสูตรสืบต่อไปนาความว่าในกาละในสมัยครั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็พุ่งสถิตสำราญ ในพระเจตวันนางอารามมหาวิหารอันเป็นอารามแห่งในอนาถปิณฑิกัสสะมหาเศรษฐีเขตพระนครเมืองสาวัตถีในกาลนั้นพระพุทธเจ้า ก็ตรัสเรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาพร้อมเพียงกันแล้วเต้าตนแก้วต้านตนแก้วพระตนแก้วสัทธาสปัญโยก็เทศนา ว่าไสยถาปิภิกขเวสมุตุติกายนาวญาเอตปะ เอตปะปะตนากาธนายะดังนี้ดูลาภิกขุตั้งหลายเปรียบเหมือนเมือง เปรียบเหมือนเมื่อเดือนใน ดูกราภิกขุตั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อเรือเดินในสมุทรสาครที่ผูกโดย โซ่แช่อยู่ในน้ำตลอด6 เดือนเขาก็ยกขึ้นมาบนบกในฤดูหนาวอันว่าเครื่องผูกตั้งหลาย ก็ต้องลมและแดดฝนตกใส่ย่อมจักเสียไปพวกไปดีหลีสนั้นเมื่อภิกขุจะจำเริญ งอกงามเพิ่มพูนยังอาริยมรรคองค์8ประการนึมากหลายกลันว่าสโย จนะต่างหลายย่อมสงบไปเสียงไปโดยบ่ยากสันใดนี้ก็เหมือนกันแต่ดีหลี ดูลาภิกขุตั้งหลายก็เมื่อภิกขุมาจำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์8ประการนึมากหลายสังโยจนะตั้งมวล ย่อมสงบไปเสียงไปด้วยบ่ยากอย่างใดภิกขุในพระศาสนานี้จำเริญมา อริยมรรคอันมีองค์8ประการมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น สัมมาสมาธิเป็นที่สุดอนาสไลวิเวกนิโรธวิราคะนิโรธน้อมไปในการสละดูกลาภิกขุตั้งหลายเมื่อภิกขุจำเริญงอกงาม เพิ่มพูนยังอริยมรรคอันมีองค์8ประการนึมากหลายอันว่าสโยจนะตั้งหลายย่อมสงบล้ำงับไปเสียงไปโดยบ่ยากแต่ดีหลี เสียงเนื้อความในนาวสูตรเพียงเท่านี้ก็มีแลลำดับนี้จะได้เทศนาในอากาตนากาลสูตรความว่าในกาลสมัยครั้งนั้นแล พระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ในพระเจตวันอารามมหาวิหารอันเป็นอารามของนายอนาถปิณฑิกัสสะเศรษฐีเขตพระนครเมืองสาวัตถีพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้ว พระก็เทศนาวาไสยถาปิภิกขเวอกตานุกากาลังดังนี้เป็นต้นภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเรือรับแดดเรือรับแดดผู้กันละตั้งหลายมาแล้วจากติสตังสีรับแขกเรือรับแขกผู้กันละผู้ใดตั้งหลายมาแล้วจากตัวติสตังสีคือทิศ เหนือ และทิศใต้ทิศตะวันตกทิศตะวันออกก็ย่อม พักที่ เรือรับแขกนั้นประกากษัตริย์พระญาพรหม แพทย์สูตร พราหมณ์มาแล้วยอม มาพักที่เรือนรับแขกนั้นสันใดภิกขุจำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคอันมีองค์แปดประการมากหลายย่อมกำหนดหูธรรม ที่ควรกำหนดหูย่อมละธรรมที่ควรละย่อมกระทำมือแจ้งยังธรรมที่ควรกระทำมือแจ้งย่อมจำเริญธรรมที่ควรจำเริญด้วยปัญญาอันยิ่งสนานเหมือนกันดีลี ดูกลาภิกขุตั้งหลายก็ธรรมที่ควรกำหนดรู้โดยปัญญาอันยิ่งนั้นเป็นดังลือจาก็ได้แก่ ที่ตานเรียกว่าอุปตานขันธาหาอุปตานขันธ์ห้าเป็นดังลือจา คืออุปตานขันธ์ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณดูกลาภิกขุตั้งหลายธรรมเหล่านี้ควรกำหนดรู้โดยปัญญาอันยิ่งดีหลีธรรมที่ควรละโดยปัญญาอันยิ่งนั้นเป็นสันใดจา คืออวิชชาหนึ่ง ภาวะตัณหาหนึ่งดูกลาภิกขุตั้งหลายธรรมเหล่านี้ควรละโดยปัญญายิ่งแต่ดีหลีดูลาภิกขุตั้งหลายธรรมที่ควรกระทำมือแจ้งด้วยปัญญา อันยิ่งนั้นเป็นดังลือจาคือวิชาและวิมุตติธรรมเหล่านี้ควรกระทำมือแจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมที่ควร ให้จำเริญโดย ปัญญาอันยิ่งนั้นดังฤาจาคือสมถะหนึ่งวิปัสสนาหนึ่งดูกลาภิกขุตั้งหลายธรรมเหล่านี้ควรนึกจำเริญด้วยปัญญาอันยิ่งแต่ดีหลี ดูลาภิกขุตั้งหลายก็ภิกขุผู้จำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์แปดประการฮือมากหลายย่อมกำหนดหูธรรมที่ควรกำหนดรู้ละธรรมที่ควรละกระทำมือแจ้งยังธรรมที่ควรกระทำมือแจ้ง จำเริญธรรมที่ควรจำเริญโดยปัญญาอันยิ่งดังลือคือภิกขุในพระศาสนานี้ย่อมจำเริญมรรคแปดมีสมาธิมีสมาสมาธิเป็นที่สุดอาศัยวิเวก วิลากานิโรธาน้อมไปในการสละดูกลาภิกขุตั้งหลายภิกขุผู้จำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคองค์แปดประการมีมากหลายย่อมกำหนดรู้ธรรมที่ควรกำหนดรู้ละธรรมที่ควรกำหนด กระทำมือแจ้งยังธรรมที่ควรกระทำมือแจ้งจำเริญธรรมที่ควรจำเริญด้วยปัญญาอันยิ่งอย่างนี้แต่ดีหลีก็มีจะแลนา เสียงเนื้อความในอากาตนากาลสูตรเพียงเต้านี้ดีหลีลำดับนี้จึงได้เทศนาในนติสูตรสืบต่อไปพระพุทธเจ้าเทศนาวาสยถาปิภิกเวกงกานติปจิตินาปจินินาดูลาภิกขุตั้งหลายเปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาใหญ่ไหลล่องเข้าไป ติสปจินในกาละครั้งนั้นโมมหาจนทั้งหลาย ถือเอาจอบเสียมจ้า สามาประสงค์ ว่าพวกเราจะกระทำการ ตึดน้ำแม่คงคาให้ไหลไปสู่ที่เก่าพวกเขาทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นเป็นดังลือ หมู่มหาชนนั้นจักเปิงกระทำการตึดแม่น้ำคงคานั้นให้ไหลไปสู่ที่เก่าได้หรือจาภิกขุตั้งหลายก็ไว้สาว่าบ่ได้พระเจ้าข้า ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดนั่นจาเพราะว่าแม่น้ำคงคาไหลล่องไปสู่ที่สัพปจินการที่จักมาตึดน้ำคงคา ฮือไหลไปที่เก่าบ่ใจว่ากระทำได้ง่ายโมมังอาจนคนทั้งหลายได้รับความลำบากยากแค้นหนักหนา สันใดก็ดีพระราชามหาอามาตย์มิตรสหายหรือญาติกาวงศาเขานำเขาเข้าของสัมปติมา ล่อมาลวงภิกขุผู้จำเริญงอกงามเพิ่มพูนอริยมรรคมีองค์8ประการมากลายดูลาผู้ลิสาผู้จำเริญ เจิญต้านมาดีหลีว่าต้านจากนุ่งห่มผ้ากาสาวพัดเหล่านี้เป็นอย่างใดเพราะผ้ากาสาวะเหล่านี้ ก็ตำมือต้านเดือดร้อนต้านจักเป็นคน ล่วงนาถือปละเมื่อเตียวไปขอตานอย่างใดต้านจุงซื้อซึกเสียมา บริโภคสัมปติแล้วก็ทำบุญดีหลีว่าอันภิกขุนั้นจำเริญงอกงามเพิ่มพุนอริยมรรคองค์8ประการมากหลายจักได้ลาสิกขาไปบ่ใจฐานะที่มีใด ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดเพราะว่าจิตของพระภิกขุนั้นได้น้อมน้าวไปสู่ในวิเวกเป็นกาลนมนาน มาจนเวลามากหลายเพื่อความ ตกต่ำข้อนี้บ่ใจฐานะที่จักมีใดดีหลีดูลาภิกขุตั้งหลาย ภิกขุย่อมจำเริญงอกงามเสื้อเพิ่มพูนยังอริยมรรคองค์8ประการมากหลายอย่างใดคือภิกขุในพระศาสนานี้ย่อมจำเริญมรรค8ประการ มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นมีสัมมาสมาธิเป็นที่สุดอนาสไลวิเวกวิลากะนิโรธน้อมไปในกาลสละในการสละดูกลา ภิกขุตั้งหลายภิกขุย่อมจำเริญงอกงามเพิ่มปุณอริยมรรคองค์8ประการ คือมากคือหลายอย่างนี้ดีหลีเสียงเนื้อความในนาทีสูตรเพียงเท่านี้ก็มีแล เทศนาในปลกาลนียวรรคแห่งมกาสังยุตอันเมมาในมหาวลวัคสังยุตตานิกายฮือพุทธบริษัททั้งหลายได้ฟังมา จะลองศรัทธาเพิ่มพูนปัญญาปารมีแก่ท่านทั้งหลายบ่อยากจะแลนาก็บังคมสมเร็จเสด็จ